นี่คือยอดขาย หนึ่ง วันของการทำนายหน้า TikTok ที่ผมสามารถทำได้ ช่วงนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าตาผมในฟีด for you เพราะว่าผมเนี่ยหันไปปั้นช่องเล็กของผมครับ ซึ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคอนเทนต์ปักตะกร้า ยอดขายของผมก็ลดลงครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนเพื่อนๆ ผมก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ครับ อยากจะมีค่าคอมมิชชั่นให้ได้สักวันละหมื่นครับ ก็เลยไปปั้นช่องเล็กของผมนะครับ แล้วก็ทำยอดขายมาได้ประมาณนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ตกใจนะครับ เพราะว่าเป็นยอดขายที่สูงที่สุดของผม ซึ่งคลิปนี้ผมมาให้กำลังใจให้กับนายหน้าทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อครับ ถ้าเกิดเรามีความพยายามและตั้งใจนะครับ เราก็สามารถทำเป้าหมายนี้ได้ ผมขอฝากทุกคนไว้ สาม ข้อครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนเราขายไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนแปลงและพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเอง ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าคอนเทนต์นี้มันไม่มียอดขาย มันไม่มียอดวิวครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเอง ไปลองทำคอนเทนต์แบบอื่นๆครับ เราอาจจะขายดีเพิ่มมากขึ้น อย่าดันทุลังทำคลิปแบบเดิมๆครับ ไม่งั้นเราจะไม่พัฒนา อันที่สองนะครับเป็นเรื่องของสินค้า ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนเรารู้สึกว่าทำคอนเทนต์ยากทำคอนเทนต์แล้วตันนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนหมวดหมู่สินค้าไปลองสินค้าตัวอื่น ไปลองสินค้าที่ทำคอนเทนต์ง่ายขึ้น ราคาถูกกว่าเดิม มันก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ครับ อันที่ สาม เป็นสิ่งสำคัญเลย เป็นสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำครับ นั่นก็คืออย่าอายตัวเองครับ เราต้องหัดเอาหน้าของเรานะครับมาออกกล้อง หัดพูด หัดพากย์เสียงนะครับ เลิกทำคลิปตัดแปะนะครับ แล้วก็เลิกทำคลิปที่เอาเสียงเพลงมาใส่เฉยๆครับ คลิปแบบนั้นมันไม่พัฒนาตัวเอง แล้วคลิปแบบนั้นมันก็ขายของไม่ค่อยได้ครับ คลิปส่วนใหญ่ที่ขายได้จะเป็นคลิปที่เราออกหน้ากล้องครับ มีการพูดคุยกับผู้ชม คลิปแบบนี้ผู้ชมจะรู้สึกเชื่อใจ รู้สึกเป็นมิตรครับ แล้วก็ซื้อสินค้ากับเราได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเราได้พัฒนาทักษะการทำคลิปของตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ สุดท้ายนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับนายหน้าทุกคน ถ้าเกิดเรามียอดขายน้อยก็ฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองขยันและสม่ำเสมอครับ เดี๋ยวยอดขายมันจะมาเองครับ ส่วนตอนนี้ผมขอไปปั้นยอดก่อนเพราะว่ายอดยังไม่ถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ครับ ส่วนใครที่อยากเรียนกับผมนะครับ ผมมีแบบออนไลน์แล้วก็มีแบบตัวต่อตัวนะครับ ทักมาที่ ไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์ครับ